เมื่อไมค์ไทสันโดนยั่วยุ ปีเตอร์แมคนีลีย์คู่ชกที่จะต้องเจอกับไมค์ไทสัน ก่อนชกเขาบอกให้ทุกคนรอดูในคืนวันเสาร์นี้ เขาจะสอนมวยไทสันให้ทุกคนดู แม้มันจะเป็นการโปรโมทไฟท์แต่สคริปต์ที่เขาสร้างมา มันก็เป็นคำที่เขาและทีมงานกำหนดขึ้นมาเอง จนมาถึงวันชก เขามีท่าทางที่มั่นใจมากๆ เขามองหน้าไทสันแบบไม่เกรงกลัวเลยแม้แต่นิดเดียว แถมทำท่าโยกไปโยกมา และยิ้มยียวนแบบนิดๆ ในขณะที่ไทสันก็มองอย่างเยือกเย็น จนเมื่อเริ่มชก แมคนีลีย์ได้วิ่งเข้าใส่ไทสันแบบไม่เกรงกลัว แต่เขาก็โดนไทสันสวนจนล้ม เขาลุกขึ้นยืนและพร้อมจะลุยต่อ จนกรรมการต้องห้ามเอาไว้ หลังจากลุกขึ้นมา เขาก็เข้าไปบวกเพื่อจะน็อกไทสันให้ได้ แถมในจังหวะที่ไทสันรัดแขนเขา เขาก็เอาหัวของเขากระแทกไปด้วย ต่อมาไทสันได้จังหวะจึงค่อยๆไล่และฮุกจนหัวเอียง ก่อนจะตามไปด้วยหมัดอัปเปอร์คัต จนพี่เลี้ยงของแมคนีลีย์มองว่าเขาไม่ไหวแล้ว จึงขอยอมแพ้แทนนักมวย ไฟท์นี้จึงจบลงแบบรวดเร็วเพียงยกแรกเท่านั้น